ขั้นตอนการบัดกรีอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี ตะกั่ว น้ำยาประสาน แล้วก็หัวแรง ครับ เราจะเริ่มด้วยการ ใช้ลวดชิ้นนาน แบบชุบ น้ำยาประสาน เพื่อให้ เวลาบัดกรีตะกั่วมันจะได้ก่อติดกับลวดได้ ครับ ใช้หัวแรงจี้ นะครับแตะที่ตรงลวดที่จะบัดกรีนะครับแล้วก็ ชุบกับตะกั่ว นะครับ จะเห็นว่าน้ำยาจะก่อติดลวดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่นะฮะ แตะที่ลวด แล้วก็จุ่มที่ ตะกั่ว เรียบร้อย นะนี่เป็นการเคลือบสารตะกั่วไว้ก่อนนะฮะ เป็นอันเสร็จ นะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ